เหมือนเมื่อคืนเนี่ยเราจะได้ที่ตรงเราจะได้ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้หนึ่งแปดเจ็ดหกถ้าใครวางออเดอร์ไว้นะไอ้หนึ่งแปด <coughs> หนึ่งแปดเจ็ดหกก็คือเป้าของหัวขาขึ้นของชุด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 หลัง ถูกไหม
จานพี่ยังได้หนึ่งแปดเจ็ดเจ็ดเลยแต่พี่อ่ะสองเหรียญเลิก
เออเนี่ยเนี่ย <laughs>
แม่ง
เออเออเนี่ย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 เห็นไหมไส้เนี่ยเนี่ยคือเนี่ยไส้เลยเนี่ยไส้ไส้
ใช่ไอ้
เออ
ต้องตั้งไม่ตั้งไม่ได้หรอกมันมีจุดอะไรของพี่ก็ไม่รู้เนี่ย
ใช่ต้องต้องตั้ง ใช่ฮะ
พี่ไปตั้งหนึ่งแปดเจ็ดเจ็ด
ต้องต้องตั้งต้องตั้ง นั่นแหละ
อืม
ต้องตั้งก็คือได้ไส้โคตรไส้เลยนั่นคือ Elliott Wave แต่คือวิธีที่อ่าได้ในต้นทุนที่ดี แล้วก็เป็นจุด confirm คืออะไร ก็คือ
อืม
แท่งเทียน
อืม
อ่า ที่เหลือคือก็แล้วเดี๋ยวแล้วผมมาชอบสองชอบสองวิธีนี้ ผมชอบสองวิธีนี้ อ่า
เรื่องสองเหรียญสามเหรียญ
ก็ก็รอดูแล้วกันรอดูแล้วกันว่าเดี๋ยวจะมีการ confirm การลงเมื่อไหร่ก็ลองดูว่าเอ้ย
อืม
high high ตอนเนี้ยเรา mark แบบนี้ไว้ก่อนแล้วกันเนี่ยเหมือน mark อย่างงี้ high high ตอนนี้ก็คือหนึ่งแปดหกหนึ่งจุดสามห้าอ่ะแล้วก็ก่อนหน้าแท่งก่อนหน้าก็คือตรงนี้หนึ่งแปดห้าเจ็ดจุดห้าห้าเฮ้ยลองตั้ง
เออ
alert ไว้ดูซิถ้ามีการหลุดอ่าถ้ามีการหลุดยังไงก็คือมัน confirm confirm ลง
ใช่แล้วก็ตั้ง alert ไว้เนอะ
อ่าตั้ง alert ไว้ก็คืออ่ะเราค่อย follow ตอนนั้นก็ยังทัน แล้วก็ใช้ high ใช้
อ่า
high ของรอบก็คือประมาณหนึ่งแปดหกหนึ่งแถวๆเนี้ย
อ่า
อ่าเป็นเป็นแนว เอสแอล
เห็ดเห็ดเก็บเห็ดไป
ไป อ่า
อืม
อ่ะก็ประมาณนี้ประมาณนี้ แผนแผนคืนนี้ก็ประมาณนี้ฮะก็คิดว่าถ้าถ้าจะ rebound ขึ้นมาก็ไม่น่าจะเกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์ละนี่
หกสาม
หกสาม
อาจารย์ครับขอสอบถามนิดนึงครับ
ครับ
อาจารย์ครับ
ครับ
เอ่อขอสอบถามนิดนึงครับเมื่อวานที่อาจารย์วัดที่เป็นเอ่อ
ครับ
non double อะไรนะ non บวกกับเอ่อ triangle นะครับ
อ่าฮะ
ที่อาจารย์วัด
ซิกแซก ซิกแซกบวก
อ่าแล้วก็ใช่ครับ
อือฮึ
ซิกแซกบวกเอ่อ triangle ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็มันจะ retest คือประมาณพันแปดอันนั้นคือจะจบรอบตรงนั้นเลยใช่ไหมครับโดยประมาณ
อ่าฮะ คือถ้าถ้าตามตาม pattern ของมันอะมันจะไปจบแถวๆนั้นแหละ ประมาณหกสิบ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็มองมองไว้สัก
อืม
ผมก็ตีขั้นต่ำไปแล้วกันมองหกสิบเปอร์เซ็นต์ไว้ก่อน หรือมองที่หกสิบเอ็ดจุดแปดก็ได้พี่ แต่คือมันไม่ใช่ว่ามันไม่ใช่ว่ามันจะลงมาเลยทีเดียวนะ
อืม
มันก็จะลงเป็นลงมันมันก็จะลงเป็นเป็น
อ่าไม่เป็นไรครับ
cycle เป็นเป็นคลื่นของมันอะเนี่ย first เห็นไหมปุ๊บอาจจะลงตรงเนี้ยเป็นคือไอ้นี่ขึ้นมาเป็น A B C X ใช่ไหมแล้วก็เป็น A B C
เอ็ก อืม
D E อย่างนี้ จบ wave อะไรฮะ
อืม
จบ wave สาม สาม x แล้วก็เป็น สาม x จบไว สาม x อนุโลมด้วย เพราะมันมาไม่ถึง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ถูกไหม
ครับ
อ่าแต่ว่ามันมาถึง
อืม
หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสอง คือเลยเลย หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสอง ไป แต่ไม่ถึง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด เพราะฉะนั้นผมให้มุมมองเป็น สาม x จบไว แล้วก็ทิ้งตัวเลย
อืม
อันนี้คือทิ้งนะ อันนี้คือการทิ้งทิ้งตัว อ่า
อืม
แล้วพอการทิ้งตัวเสร็จขึ้นมา retest เห็นไหมคือ retest แค่ สามสิบแปดจุดสอง ยังไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำตอนเนี้ย
อืม
อ่าใช้เวลาทั้งใช้เวลาครึ่งวันนะตั้งแต่เช้าอ่ะ
ใช่
ตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้คือใครได้เมื่อเช้าแถวแถวหนึ่งแปดสี่ศูนย์ตรงเนี้ยอ่าเอ้ยหนึ่งแปดสี่เก้าตรงเนี้ยโอเคนะ
อืม
ถือถือว่าได้ถือรอบแต่ว่าดูดิการถือจากหนึ่งแปดสี่เก้าขึ้นมาถึงตรงเนี้ยหนึ่งแปดหกศูนย์ณณปัจจุบันเนี่ย
อืม
หนึ่งสิบเหรียญอ่ะโอ้โหแม่งถือตั้งแต่เช้าอ่ะเนี่ยชุบสิบสองชั่วโมงเต็มๆอ่ะ
อืมไม่ทนหรอก
เออ อืมไม่มีใครทนหรอกผมอ่ะเห็นตั้งแต่ตอนที่ผมทำแผนให้แล้ว
<chuckles>
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวมันจะย่อย่อเสร็จแล้วมันจะขึ้นต่อเพื่อทำ
อืม
divergence อ่าแต่ว่าตอนเนี้ยตอนเนี้ยในในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันมันมันขึ้นมาทำ
อืม
overbought overbought รอบที่สองเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ก็มองแล้วกันคิดว่าน่าจะลงคืนนี้แหละ คิดว่าน่าจะลงคืนนี้ก็อ่ะลองลองเป็นไอเดียในการเทรดดูแล้วกันหนึ่งแปดหกหนึ่งแปดหกศูนย์เมื่อกี้แหละสวยสวยงามพี่หนึ่งแปดหกศูนย์จุด
ครับ
xx เมื่อกี้
อ่ะ
อือฮึ
ถูกขอโทษอาจารย์วัดใหม่วัดเป้านอนสองชุดใหม่ให้น้องเขาดูนิดนึงว่ามันเท่าไหร่นะ
อ๋อนี่นี่
หกสิบเอ็ดจุดแปดเอออาจารย์ว่าอีกที
อ่านี่นะ ก็คือร้อยอยู่ข้างล่าง
อ่าเพื่อ make sure
อ่าร้อยอยู่ข้างล่างศูนย์ก็อยู่ข้างบนเลยที่หนึ่งแปดเจ็ดเจ็ดเนี่ย
ครับ อืม
หกสิบเอ็ดจุดแปด
แปดศูนย์สี่
อ่าเจ็ดเนี่ยก็คือลงมาเอฟเฟกมันจะลงมาประมาณหกหกสิบถึงถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
หกสิบเจ็ดสิบมันหกสิบเจ็ดสิบมัน
อ่ะ
triple ใช่เหรอ
เออไม่เออแปดสิบพี่ อันเนี้ย
ใช่
เออ ลืมลืม
เออมันต้องไม่เกินแปดสิบไม่ไม่มากกว่าแปดสิบ
ผิดผิดผิด เออ ไม่มากกว่าแปดสิบคือไม่เกินไม่เกินแปดสิบเอ้ยผิดผมพูดผิดพี่
อืม อืม
ขอแก้ไข
อืม
ขอแก้ไข
อืม
อ่า ถ้าเป็นถ้าเป็น
อืม
double นะนะ ถ้าเป็น double ก็คือ
อืม
A B C D E ไอการลงมาชุดนี้เนี่ย
อืม
ลงมาแค่ไหนก็ได้
อืม
ลงมาแค่ไหนก็ได้ อย่างน้อยต้องได้ดีกรีขั้นต่ำที่ ผมมองที่ สามสิบแปดจุดสอง นะ
สามสิบแปดจุดสองอ๋อโอเค
อ่า หรือหรือหรือมองที่สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์เทียบเทียบก้อนก้อนหลังนี้ก็ได้ แต่คิดว่าน่าจะเกินแล้ว น่าจะลงมาเกินแล้ว ถ้าเทียบก้อนหลัง แต่ว่าถ้าเทียบทั้งก้อนนี่นะ อย่างน้อย อย่างน้อย ผมมองว่า
เออ
สามสิบแปดจุดสอง อ่ะจะสวย อ่า หรือหรืออ่าถ้าใช้ดีกรีขั้นต่ำก็คือ สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ก็ได้ สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์แต่ยังไงก็แล้วแต่ไอ้ขาที่ลงมาชุดเนี้ย จะไม่ลงมาเกิน หนึ่งแปดเจ็ดสอง
ถูก หนึ่งเจ็ดแปดสอง
อ่าไอ้หนึ่งเจ็ดแปดสอง
อันนั้นน่ะจุด
เพราะฉะนั้น
L
อ่า เพราะฉะนั้น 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 อ่า ดู ดูที่ สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์อยู่ตรงไหน
เอออย่างนี้ดีกว่า
เออเออเออขอโทษ ขอโทษ ผมพูดผิด อ่าเนี่ย สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ก็คือ
อืม
หนึ่งแปดสามเจ็ด
โอ้รวยแล้วแค่นั้นอืม
อ่าหนึ่งแปดสามเจ็ดอ่ะ สามสิบแปดจุดสอง อยู่ตรงไหนล่ะ อ่ะ มาดูดิ สามสิบแปดจุดสอง อ่า หนึ่งแปดสามหนึ่ง หัว พี พี พอดีเห็นไหม
น่ะ
เนี่ย หัว พี พี พอดีเลย อ่าก็คือถ้ามองว่าชุดนี้เป็น
โอเค
สาม เอ็กซ์ ใช่ไหม ไอ้สี่เนี่ยปึ้งปักป๊กตรงนี้ก็ได้
อืม
แตะตรงเนี้ยปั้ง
อืม
ก็คืออะไรฮะ สี่ แล้วตรงเนี้ยอาจจะมีอะไรฮะ
อืม
divergent แน่ๆ เอ้ย bullish bullish divergent แน่ๆ
อืม อืม
อ่า ผมมองว่าดุดมี bullish divergent แน่ๆ แล้วก็ลองเทียบตรงนี้นะ สอง กับ สี่ ตรงเนี้ย ต้องเห็น
อืม
อย่างน้อยต้องเห็น hidden ถ้าไม่เห็น hidden ที่ขา C of สี่ ก็อาจจะเห็นขา
ครับ
hidden ที่ขา เนี่ย ขา A of สี่
อืม
อ่า ของหนึ่งชั่วโมง ดูดิ เออ เนี่ย น่าจะเห็นแล้วแหละ เนี่ย เนี่ย น่าจะเป็น hidden แล้วแหละเนี่ย ชุดเนี้ยน่าจะเป็น hidden แล้วแหละพี่ เนี่ย ปึ๊ก เอ่อเทียบ
อาจารย์คะแล้วแล้วจุดที่จะผิดแผนหมายถึงว่า สมมติว่ามันมันจะแบบขึ้นขึ้นขึ้นไปต่อขึ้นไปต่อคือคือจุดไหนคะที่ควรจะ
หมายถึง
follow long
หกหกสิบเอ็ดจุดแปดต้องบล็อกแล้ว นี่นะ กลางกลางชุดนี้ แล้วก็มองหาหกสิบเอ็ดจุดแปด
อืม
ยังไงถ้ามันเกิน หกสิบเอ็ดจุดแปด เนี่ย
อืม
ให้ให้เลิกก่อน ให้เลิกก่อน
ครับลูกครับแป๊บหนึ่งลูก
เนี่ย อ่าฮะก็ก็ถ้าถ้าเราเข้าแถวๆตรงนี้นะแถวๆสักหนึ่งแปดหกศูนย์นะ ถ้าเราเข้าสักหนึ่งแปดหกศูนย์ก็คือใช้หนึ่งแปดหกหกนี่แหละในการในการออกในการ เอส แอล ไป หรือในการในการในการบล็อก
บล็อก
อือฮึ
หกเหรียญเลยเหรออาจารย์
หกเหรียญโอ้ยพี่ข้างล่างนี่คือยี่สิบเหรียญนะ
อืม
เออ ทนไหวเปล่า
โคตรโหดเลยอ่ะ
คุ้มครับคุ้มคุ้ม
<laughs> คุ้มคุ้มอ่ะก็คือหนึ่งแปดหกศูนย์
คุ้มครับคุ้ม
ถ้าอ้าวถ้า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 ลงมาเราวัดเป้าซิกแซกล่ะดูดิ ดูนะดูนะ
อืม
อ่าเราวัดเราวัดสมมุติว่ามันมาถึงแค่ตรงนี้
ลงไปเลยได้ไหม
เนี่ย เนี่ยเป้าลงคือหนึ่งแปดสามสามเนี่ยเท่ากับเมื่อกี้เท่าไหร่ไอไอตรงสามสิบแปดจุดสองใช่ไหมของทั้งชุด
ใช่
เออเนี่ย
ใช่
ดูดิ หกศูนย์ถึงสามสามนี่ยี่สิบเจ็ดเหรียญนะ เออกับกับเรา เอส แอล ตรงนี้แค่หกเหรียญเองเนี่ย โหนั่นยังไงก็คุ้ม
อ๋อ
เออ
สี่เท่าอ่ะ
เออเกินสี่เท่าอีก
อืม
เออหกแปดหกสี่ยี่สิบสี่
แต่ประเด็นคือไม่เคยได้เลยยี่สิบเจ็ดเหรียญน่ะ
ไม่เคย <laughs> ถือไม่เคย
ความอดทนมันไม่เท่ากันอาจารย์โอ้โหยี่สิบ
เออ
ใช่ใช่
เจ็ดเหรียญก็
ใช่ใช่
โอ้ยมันขึ้นมันเวลามันขึ้นมันก็ต้องหืมน่ากลัวน่ะ
ใช่เหมือนทีเฟก
มันชวนให้ปิดอ่ะ
ใช่เหมือนทีเฟกตอนเช้าวันเนี้ยเหมือนทีเฟกตอนเช้าวันเนี้ยเห็นไหมโอ้โหแม่งขึ้นมาแบบนั้นจริงๆแม่งก็คือแม่งกะไว้ก็คือผมมากะ
อืม
S แล้วแต่ว่าแหมมันมาแรงเกิน
แม่งปิดแก๊ปซะงั้นอาจารย์รู้ว่าที่รอแนวแก๊ปอะได้ได้ได้ดั่งใจหมาย
<laughs> เออ อืม แล้วแล้วคิดดูนะเห็นไหมอ่านี่นี่นี่แผนแผนทองคำแผนทองคำประมาณนี้นะพี่นะรู้รู้หมดแล้วนะว่าเป้าลงตรงไหนอ่าขึ้นตรงไหนจะผิดแผนตรงไหนเป็นแนวบล็อกตรงไหนเป็นแนว
มาจริง
เอส แอล โอเคนะ
จ้ะ
เอาก็เดี๋ยวมาดูแผนของวันนี้นิดนึงวันที่เมื่อวานแผนเมื่อวานนี่คือก็ก็ก็โดน เอส แอล ไปเนาะ ก็ อ่าจากจากมุมมองเมื่อวานที่ที่ที่คิดว่าเออไอชุดไอชุดไอชุดที่ขึ้นมาชุดนี้มันไม่ไม่ควรไม่ไม่ควรที่จะ rebound ขึ้นมาแรงๆแบบนี้แต่กลายเป็นว่าเออไอตลาดเนี่ยมันมัน rebound เหมือนเหมือนอะไรฮะขึ้นย่อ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 คือตรงเนี้ยมันบ่งบอกถึงการไม่มีแรงนั่นแหละแต่ว่าไอการไอการค่อยๆขยับค่อยๆขึ้นแบบเนี้ยมันมันไปเขี่ย new high แล้วก็ ลงมา low เคลียร์ high แล้วก็เนี่ยมันเล่นมันเล่นคือมันประมาณว่าเล่นในโซน sideway ทั้งคืนเลยเมื่อวาน ทีนี้ เอ่อถามว่าไอ้ไอ้ณตอนเนี้ยถามว่าไอ้ไอ้การขึ้นชุดเนี้ยมันมันพร้อมที่จะลงหรือยัง คือถ้าเราใช้สถิติอันเก่าคือคือจากตรงนี้แล้วกันเอาจากตรงนี้ เอาเอาแค่เอาแค่ตรงเนี้ยใน pattern ใน pattern ตรงเนี้ยยังไงก็คือต้องต้องร่วง แล้วก็ไอ้ที่ดีด rebound ขึ้นมาก็ก็ตามตามคาดว่ามันดีด rebound แต่ไม่คิดว่ามันจะดีดแรงขนาด ไม่คิดว่ามันจะดีดมาถึงแนวแนว หกสิบเอ็ดจุดแปด ก็คือตรงนี้ อ่าเนี่ยก็คือแนว หกสิบเอ็ดจุดแปด ซึ่งตอนนี้ก็มันก็เล่นอยู่ที่แนว หกสิบเอ็ดจุดแปด ตรงนี้แหละ แต่ว่าก็คงคงคง เอ่อคือมุมมองมุมมองส่วนตัวยังมองว่า อ่าถ้ามันเล่นมาถึงระดับตรงนี้เดี๋ยวต้องย้อนไปดูกราฟเก่าๆที่มันเคยเล่นว่าเออมันเล่นมันเล่นมาถึงระดับเท่าไหร่หลังจากเกิดหลังจากเกิด triangle ในชุดแบบนี้อ่าแล้วก็ตรงนี้มันมันก็หลุดแล้วถูกไหม อ่าเพราะฉะนั้น low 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 ใกล้ๆหรือว่า high ใกล้ๆเลยที่ใกล้ๆสุดก็คือตรงนี้ อ่าอันนี้อันนี้มองเป็น noise ไปนะก็คือ high ตรงนี้ตรงตรงนี้ อ่าลองลองลองวาง mark โซนราคาไปดูซิ เนี่ยประมาณนี้ เนี่ย ประมาณหนึ่งแปดหกแปด ประมาณหนึ่งแปดหกแปดแล้วก็ อืมณตอนนี้คือราคาเล่นที่หกสิบเอ็ด หกสิบเอ็ดจุดแปดแล้วก็ออกเริ่มออกข้างเริ่มออกข้างตั้งแต่ ตั้งแต่เมื่อคืนเนาะอันนี้คือกราฟหนึ่งชั่วโมง อ่ะอันนี้คือเริ่มออกข้างแต่เมื่อคืน เนี่ยถ้ามันยังออกข้างอยู่ในโซนแบบเนี้ยเอ่อก็อาจจะ รอดึง time frame สี่ชั่วโมงขึ้นมา overbought ก็ได้ประมาณนี้ อ่าดูสี่ชั่วโมงนะ อ่าเนี่ยสี่ชั่วโมงสี่คือคือณตอนนี้สี่ชั่วโมงมันเริ่มที่จะอะไรฮะ เริ่มที่จะ overbought เนี่ยมันจะใกล้ overbought แล้วแต่ว่าเป็นคือตอนนี้ overbought ยังยังไม่ผ่าน high นะ overbought ยังไม่ผ่าน high แล้วก็ market structure ของของ time frame สี่ชั่วโมงคืออ่ายังไม่ยังไม่มีแท่งไหนที่ปิดหลุดหลุด new low ก่อนหน้า อ่าหลุดหลุดหลุด low ก่อนหน้าหมายความว่าหมายความว่าอ่าสมมติแท่งนี้ อ่าสมมติแท่งนี้ เนี่ยแท่งปัจจุบันแท่งปัจจุบันคือแท่งนี้ เห็นไหมการที่มันจะเสียหายของของ time frame สี่ชั่วโมงได้คืออย่างน้อยต้องเห็นการปิดปิดหลุด แท่ง อ่าตรงนี้ต้องเคลียร์ high ไปก่อนนะเคลียร์ high ใหม่เพื่อเพื่อสร้าง market structure ที่ ที่สูงขึ้น อ่าถ้าสมมุติถ้าตรงนี้มันเคลียร์ high ไปเนี่ยไอ้ตรงนี้จะเป็นแท่งก่อนหน้าของ high ล่าสุด อ่าก็คือต้องต้องมีแท่งปิดเอ่อควรควรที่จะมีแท่งปิดนะแท่งปิด หรืออย่างน้อยต้องเห็นว่าเออมันเคลียร์มันเคลียร์ตบหลุด low มาแล้วกัน เออมันถึงจะมองมองมองถึงการเสียหายของ เอ่อ market structure ของ time frame สี่ชั่วโมง แต่ตอนนี้คือมันมันยังเลี้ยงเลี้ยงตัวอยู่แถวนี้ มันยังเลี้ยงตัวอยู่แถวนี้ ก็เลยลองลองลองมองภาพย้อนกลับไปใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะ อ่ะเดี๋ยวให้ดู time frame หนึ่งชั่วโมง ให้ดูว่าเอ๊ะในอดีตเนี่ยมันเคยเล่นมันเคยเล่นแบบเนี้ย ตรงไหนบ้างอ่ะเดี๋ยวให้ดู อ่ะ อ่ะดู จำจำกราฟไว้ก่อนนะ ก็คือตรงอย่างนี้ ราคามันมีการขึ้นขึ้นมาเดี๋ยวนะขึ้นเป็นขึ้นเป็น step ขึ้นเป็น step แล้วก็เจอ diagonal ตรงนี้พอเจอ diagonal ตรงนี้อ่ะแล้วก็ทิ้งตัวหลุด diagonal ลงมาแล้วก็ rebound อ่ะเนี่ยให้จำ pattern นี้ก่อนอ่ะลองย้อนไปดูลองย้อนไปดูในอดีต ย้อนไปดูในอดีตอ่ามันจะมีชุดการเล่นของ diagonal แล้วก็เป็นกราฟแบบเดียวกันเลยอืมอ่านี่นี่นะเดี๋ยวขอใช้เป็นสองชั่วโมงแล้วกันอ่านี่อยู่ในจอเดียวกันนี่พอจะเห็นไหมนี่เนี่ยขึ้นขึ้นมาเป็น step เหมือนกันเนี่ยขึ้นเป็นขึ้นเป็นขึ้นเป็นขั้นบันไดเหมือนกันเนี่ยขึ้นเป็นขั้นบันไดเหมือนกันเนี่ยแล้วก็ชุดนี้ไปไปเจอไปเจอ diagonal เหมือนกันเจอ diagonal เหมือนกันแต่ว่าตรงตรงนี้ให้ดูให้ดูตรงนี้ในชุดของปลายในชุดของปลายคลื่นเนี่ยมันมีมันมีอะไรฮะมีการทิ้งตัวเนี่ยคือคือคือทิ้งตัวในรูปแบบเดียวกันทิ้งตัวเสร็จแล้วก็อะไรฮะค่อยๆ sideway up ขึ้นมาเนี่ย sideway แล้วก็อะไรฮะค้าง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 อยู่ตรงนี้แหละทรงทรงเดียวกันเลยนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วถามว่าไอ้ชุดที่ rebound ขึ้นมาตรงเนี้ยมัน rebound มัน rebound กี่เปอร์เซ็นต์อ่ะมาดูเนี่ยปิมปิมหกสิบเอ็ดจุดแปดแต่ไม่เกินไม่เกินเลยฮะไม่เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าเนี่ยอยู่เนี่ยอยู่อยู่ในช่วงระหว่าง range range ตรงนี้อยู่ในช่วง range ระหว่างตรงนี้เพราะนั้นก็เลยเป็นก็เลยมองเป็นไอเดียแล้วก็ time frame สองชั่วโมงก็ขึ้นมาอย่างนี้แหละนี่นะฟึดฟึดฟึดนี่คือนี่คืออะไรฮะ bear div เห็นไหมแล้วก็ลงทิ้งตัวลงมาตบหลุดเห็นไหมหลุดแล้วก็ลงมาเล่น หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ของชุดนี้แล้วก็มีการดีด rebound แล้วก็ไอชุดนี้มีการดีด rebound เป็นอะไรฮะเป็น hidden bear ลงมาอ่ะดูซิว่ากราฟปัจจุบันมันเล่นแบบนี้เหมือนกันไหมเห็นไหมเหมือนกันเลยนี่ time frame สองชั่วโมงนะกราฟแบบเดียวกันเลยคือคืออะไรคือ high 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 อะไรฮะ bear div ตบหลุดเห็นไหมตบหลุดร้อยลงมาเล่นตรงนี้ลงมาเล่นตรงนี้ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ถูกไหมเมื่อกี้ไม่ได้วัดเนาะเดี๋ยวไปลองวัดดูก่อนดิ โอ้อันนี้น่าจะเกินเกินไปเยอะเลย น่าจะลงเล่นไปถึงโน่นเห็นไหมสองหกเอ็ดจุดแปดเนี่ย ปึ้งแล้วก็ดีดสู้ อ่า ชุดนี้ อ่าชุดนี้เล่นประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสอง อ่ายังยังไม่ยังไม่เท่ายังไม่เท่าก่อนหน้า ยังไม่เท่าก่อนหน้า เออเฮ้ยเดี๋ยวนะ น่าจะดูผิด ปึ๊กปึ๊ก อ๋อนี่ต้องดูตรงนี้นี่ไม่ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้วัดผิดนะ นี่ต้องดูตรงนี้ต้องดูที่ที่ bear div ตรงนี้เนี่ยตรงนี้ bear div ตรงนี้แล้วก็ตบหลุด low ลงมา ของล่าสุดคือ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสอง อ่าดูของอันนี้ดิ ว่ามันเล่นเท่าไหร่ อ่าเล่น หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสอง เห็นไหมมัน มันใกล้เคียงกันมันใกล้เคียงกันด้วยเฮ้ยมันใกล้มันใกล้เคียงกันเฮ้ยก็เลยมองว่าเออ ลองฝืนฝืนถือดู ถือ short ตัวนี้ดูเผื่อได้คำใหญ่ลงมาอย่างนี้ ลงมาถึงร้อยสองหกเอ็ดจุดแปดถ้ามันลงมา สองหกเอ็ดจุดแปด นี่คือโอ้โห ลึกเลยนะ หนึ่งแปดสองศูนย์เลยนะเนี่ยประมาณนี้ หนึ่งแปดสองศูนย์ หนึ่งแปดหกเจ็ด หนึ่งแปดสองศูนย์ประมาณเกือบเกือบห้าสิบเหรียญก็ เออลองลองลองดูแล้วกันแล้วก็ถามว่าถามว่าถ้าคนเล่นเล่นชุดนี้เนี่ยต้องไป เอส แอล ตรงไหนคือถ้าเราหวังเราหวังการเล่นถึงห้าระดับสี่สิบกว่าเหรียญระดับสี่สิบกว่าเหรียญนะ ตรงเนี้ย ต้องใช้ตรงนี้ในการ stop loss ออกไป อ่ะแผนแผนประมาณนี้ตอนเช้าคืนแผนเนี้ยน่าจะใช้ได้จนถึงจนถึงคืนนี้เลย จนถึงคืนนี้เลยก็ลองลองลองไปเป็นหน้าเทรดสำหรับ สำหรับพี่ๆดูแล้วกันสำหรับเช้านี้เนาะ แล้วก็ใน time frame ใน time frame ย่อยของสิบห้านาทีในของชุดของการ rebound ตรงเนี้ย มันเหมือนขึ้นขึ้นมาแล้วก็ rebound แล้วก็ไม่ผ่าน high แล้วนะ นี่นะก็คือชุดนี้เป็น cycle ของสิบนาทีแล้วก็ชุดนี้เป็นลงย่อ oversold ย่อ oversold แล้วก็เลยฮะ ยก low ใช่ไหมยก low เสร็จดีดดีเสร็จอะไรฮะไม่ผ่าน high เนี่ยไม่ยังไม่ผ่าน high นะแล้วก็จะมีการย่อตัวแล้วเท่ากับว่าใน time frame สิบห้านาทีของชุดตรงนี้มันเริ่มที่จะเสียเสียอาการแล้วเริ่มจะเสียอาการแล้ว ก็ลองดูแล้วกันแล้วก็ time frame อ่าสิบนาที time frame สิบนาทีตอนนี้ก็คือ จากชุดนี้ ปุ๊บย่อดีดดีดสู้ แล้วก็อะไรฮะปึ๊กปึ๊กนี่ย่อแล้วก็ดีดสู้ตอนนี้ยังไม่ผ่าน high เพราะนั้นชุดนี้น่าจะเป็นการวิ่งขึ้นสุดทางของเขาไหม อ่าถ้าเป็นถ้าเป็นการวิ่งสุดทางก็สวยเลย อืม วิ่งสุดทางแล้วนะ วิ่งสุดทางแล้ว อ่ะ ก็ลองดูแล้วกัน เอาไว้เป็นหน้าเทรดสำหรับวันนี้เช้านี้จนถึงกลางคืนเลยเนาะ ชุดนี้น่าจะใช้ได้จนถึงกลางคืน แล้วคิดว่า คนโอ้โห คือถ้าตาม pattern มันในอดีตก็คือ ควรที่จะทิ้งตัวแบบระดับ ระดับแบบมโหฬารเลย อ่ะ ระดับมโหฬารเลยก็รอดูแล้วกัน รอดูแล้วกัน อ่า ชุดนี้น่าจะเล่น time frame สองชั่วโมงแล้วแหละ ดูทรง ก็มองเป้าหมาย มองเป้าหมายหรือ target ของราคาก็คือ อ่ะ จากชุด ending diag ลงมาปุ๊บ ดีด rebound ขึ้นมา overbought ของ time frame สองชั่วโมง แล้วก็ ปั้งลงมาอย่างนี้ อ่ะ แผนประมาณนี้ แผนประมาณนี้ครับ